สวัสดีครับ ทำกินเองวันนี้มีกับแกล้มชั้นยอดมาฝากนะครับ นั่นก็คือเมนูปากเป็ดทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าครับผม ปากเป็ดนะครับ แอดมินจะผ่ากลางแบบนี้นะครับ เป็นสองซีกล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือไว้นะครับ กระเทียม ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสนะครับ เราเริ่มหมักเลยนะครับ โดยเริ่มจากน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสปรุงรสนะครับ คลุกเคล้าจนกว่าน้ำตาลจะละลายสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นนะครับนำปากเป็ดเราลงไปคลุกเคล้าได้เลยนะครับ แนะนำว่าให้ใช้มือเลยนะครับ เพราะว่าจะนวดให้ซอสเครื่องปรุงต่างๆนะครับ เข้าไปถึงทุกซอกทุกมุมของปากเป็ดได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะหมักไว้ก่อนนะครับ ขั้นต่ำก็ สิบห้า นาทีนะครับ นำกระเทียมนะครับ ลงไปเจียวนะครับ ในน้ำมันร้อนๆนะครับ ถ้าใช้น้ำมันร้อนไฟแรงต้องคนถี่ๆตลอดเวลาแบบนี้นะครับ เทคนิคอีกอย่างคือพยายามโขลกให้กระเทียมละเอียดเท่าๆกันนะครับ เพราะว่ากระเทียมเนี่ยมันจะสุกพร้อมๆกันนะครับ จะทำให้ อ่าไม่มีบางส่วนที่ไหม้บางส่วนที่ยังไม่สุกดีนะครับ จะสังเกตว่าชิ้นจะเท่าๆกันเกือบหมดนะครับ นี่นะครับ สีสันจะเหลืองประมาณนี้เลยนะครับ เราจะไม่ตักตอนที่เหลืองเข้มนะครับ เพราะว่ามันจะติดขมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำปากเป็ดที่เราหมักทิ้งไว้นะครับ ลงมาทอดได้เลย ถ้าใครมีเวลานะครับ หมักหนึ่งชั่วโมงกำลังดีนะครับ แต่ถ้าแบบรีบเร่งเลยก็สักสิบห้านาที พอได้ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ พอด้านล่างเริ่มสุกนะครับ แนะนำว่าให้พลิกนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะมีการไปติดที่พื้นกระทะจนไหม้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ เพราะว่าปากเป็ดเป็นเนื้อสัตว์ที่ติดอยู่กับส่วนของกระดูก ฉะนั้นจะสุกค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ อ่าพอได้ที่แบบนี้นะครับ ก็เร่งไฟนิดนึงนะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เพิ่มสีสันครับ จากนั้นก็ตักพักเอาไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะใส่กระดาษซับน้ำมันแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวในขั้นตอนแรกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากทำอัตราส่วนต่างๆ แอดมินเขียนให้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากให้แอดมินทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ